ไปหมู่เขาบ่ได้ไปกินเห็ดอื่นเห็ดอ่อนคือเฮาดอก อันนี้มันแซ่บ
ครับ ขอสวัสดีพ่อพี่น้องครับ มื้อนี้อากาศดีครับ พาทีมงานมาหาเห็ดครับ ได้ข่าวว่าเห็ดออก หาเห็ดหยังมาเนี่ย
เห็ดปวก
เห็ดปวก
เห็ด เอาจะว่าหาเห็ดปวก เห็ดไข่ครับ จะมีเห็นบ่หรือจั่งใด เฮาจะไปลุ้นด้วยกันครับ ไปครับไป มื้อนี้เฮามากับทีมงานคุณภาพครับ <laughs> ทีมงานมือหมาน ไปครับไป
ไป
ไป
เอาไปครับไป ไปพี่น้อง ไปลุ้นนำกันครับ ไปครับ ทีมงานหาเห็ด รถเต็มครับ กระบะกับเต็มครับ โอ้ย ผมย้านคนหลายกว่าเห็ดอยู่ครับ ทีมงานผมก็หกคนเจ็ดคนแล้วครับ ไปครับไป ครับ ไปไปพี่น้อง เริ่มเข้าป่าแล้วครับ ทีมงานว่าพ้อแล้วครับ เห็ดไข่ครับ ดอกแรกแหกหมานครับ ครับ อ๋อ เห็ดไข่ก็เริ่มเฒ่าแล้วครับ เอาไปไป เส้นทางยังเหลือยาวไกลอยู่ ชมบรรยากาศป่าเห็ดครับ ยังเป็นป่าสมบูรณ์อยู่เลย แต่มื้อนี้บ่แม่นเป้าหมายเฮาครับ เฮาจะขึ้นภูครับ ครับ เฮาจะชมบรรยากาศระหว่างทางก่อนครับ วันนี้เราจะมากินบรรยากาศภูครับ ครับ ตอนนี้ก็ถึงเป้าหมายของป่าเห็ดแล้วครับ ทีมงานเฮาก็เริ่มแยกย้ายเป็นหน้ากระดานแล้วครับตอนนี้ ไปครับไป ครับ อันนี้เป็นเห็ดกินได้บ่ครับ หรือจั่งใด
ไปถ่ายได้อีดานะ
บ่แน่ใจครับ เฮาก็จะบ่เอาครับ เพราะว่าได้ข่าวว่าคนใกล้บ้านเบื่อเห็ดครับ ไปครับไป วันนี้เฮาย่างตามหลังครับ โอ้ย เห็ดอีหยังอีน่ะ ครับ เห็ดอะไรเนี่ย
เห็ดกอ
ดอกใหญ่ครับ
มันออกหลุดจากกะต่าเขานะ
<laughs> ใส่เห็ดออกจากกะต่าครับ ครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อแล้วครับ ดอกบักเอฟเลยครับ โอ้ เห็ดอีหยังเพิ่น ครับ ปะโถ ดอกมากใหญ่ครับ ครับ เห็ดนี่เขาก็จะเก็บไป ไป เอาครับ อันนี้เขาเอิ้นเห็ดอะไร แต่มาเก็บปีที่แล้วก็คือว่ากินได้อยู่ครับ แต่บ่รู้ชื่อเห็ดครับ ให้รู้ก็บอกนะครับ แล้วคอมเมนต์กันมาบอกครับ เนี่ยครับ
เออ เขาเรียกเห็ดแล้ว ปีที่แล้วแม่ได้เยอะ
สามดอกครับ ตะกร้าครับ ไป เอาครับ พอแล้ว เห็ดก่อครับ โอ้ย ดอกใหญ่ครับ ดอกใหญ่ งามครับ ไปครับ ไป ครับ เบิ้งครับ มีแต่เห็ด ดอกแดงๆ ครับ ผมบ่ค่อยรู้ชื่อเห็ดปานใดครับ ไปครับ ไป เอาครับพ่อพี่น้อง เบิ้งครับ เบิ้ง เห็นบ่นี่ เห็ดอะไรครับ ดอกมันใหญ่เลยครับ ครับ โอเคครับ ไป เราจะไปเรื่อยๆ ครับ เอาครับ พ้ออีกแล้ว เก็บครับ เก็บให้พี่น้อง เก็บแต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ ครับ ครับ ทีนี้อีกดอกหนึ่งครับ สองดอกครับ สองดอก สามดอกครับ นะครับ เก็บไปเรื่อยครับ เพิ่งจะมาเองครับ
นี่เขาเนาะ
ครับพ่อพี่น้องเห็นไหมครับ เอ้า เห็ดที่หลายคนชอบครับ นั่นคือ เห็ดไข่ครับ สองดอกครับ ดอกสวยงามเลยครับ ไปครับ ไป เอาครับพ่อพี่น้องเห็นไหมครับ เอ้ย เห็ดก็เริ่มเฒ่าแล้วครับ ครับ เพิ่งจะมาตะกี้ครับ ได้หลายแล้วครับ ไป ครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อแล้วครับ โอ้ พ้อเห็ดไข่ใหญ่ครับ แม่นเห็ดไข่เพิ่น บ่แม่นบ้าง หรือแม่นอยู่บ่ครับนี่ ดอกบักเอฟเลยครับ ไปครับ เราจะไปต่อครับ เอาครับพ่อแม่พี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ครับ เห็ดในฝันครับ สองดอกครับ เย้ เอาครับ มาแป๊บเดียวครับ ไปครับ ไป เอาครับ ระหว่างทางหาเห็ดเฮาก็จะเอาภาพบรรยากาศที่สวยครับ ของภูครับ ครับ ทุ่งกว้างเลยครับ สวยงามครับ และลวดลายหินสวยงาม มีเอกลักษณ์ครับ ครับ สวยงามครับ โอ้ จัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เลยครับ ครับ เอา ชมบรรยากาศแล้ว เราก็จะวนเข้าป่าเห็ดคือเก่าครับ ไปครับ ไป เอาครับ พ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่ครับ เห็ดอะไรเนี่ย ถ้าจำบ่ผิด เขาเอิ้นเห็ดถ่านบ่ครับนี่ ผมก็บ่แน่ใจครับ ไปครับ ไป เอาครับพ่อพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ เป็นเห็ดอะไรบ่รู้ครับ เว้าเรื่องเห็ดก็อาจจะเว้าผิดเว้าถูกก็อย่าว่ากันครับเด้อ อย่าดราม่ากันครับ เพราะว่าเรื่องชื่อเห็ดนี่บ่ค่อยชำนาญปานใดครับ ถ้าเว้าผิดเว้าถูกก็ขออภัยครับ ไปครับไป
เห็ดหยังนี่พี่น้อง
ครับผมพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ พ้อเห็ด มีแต่เห็ดเฒ่าๆ ครับ อ๋อ เขาถิ่มครับ คนมาก่อนเขาถิ่มครับ มันอาจจะเฒ่าครับ แต่เฮาก็จะเอาครับ ไปต่อครับ ครับผมพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ เห็ดอะไรไม่รู้ครับ เหลืองงามขนาดเลยครับ สองดอกครับ โอ้ เรื่องเห็ดนี่บ่ค่อยชำนาญชื่อเห็ดปานใดนะครับเด้อ
ตูนมาเบิ่งดู ครับ เหลืองๆ สองดอกนี่กินได้
ครับ
เดี๋ยวพ่อพาไปแม่ไป
เอาครับพ่อแม่พี่น้อง ย่างมาได้โดนแล้วเพิ่งจะพ้อดอกนี่ครับ สีเหลืองสวยงามครับ ไปครับไป พ่อแม่พี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ เก็บครับ เก็บ เก็บอย่างเดียวครับ ครับ ไปครับ ไป ไปครับ ไป เราจะปีนก้อนหินไปแล้วครับ ครับ ชมบรรยากาศไปนำครับ เดี๋ยวเราจะหาเห็ดไปด้วยครับ มีแต่ก้อนหินครับ เป็นหน้าผาครับ จะขึ้นจั่งใดล่ะบัดนี้ โธ่ ไปครับเรื่อยๆ อาจจะขึ้นไปได้จั่งใดบัดนี้
ต้น นี่
ไป ไป ครับ ตอนนี้ก็เห็ดบ่ได้ครับ เห็ดบ่ค่อยออกครับ เดี๋ยวเราก็จะพาย่างชมบรรยากาศสวยๆ คือเก่าครับ โอ้ สวยงามครับ นี่ครับ สุดลูกหูลูกตาเลย ฝั่งนู้นเป็น สปป.ลาวครับ ฝั่งนั้น นี่ครับ อันนี้
เขาคือมีสระบ่อน้ำเฮ้ย
ครับ
เขามีบ่อน้ำอีก ใช่
ไปครับ หาเห็ดต่อครับ ครับ ระหว่างทางหาเห็ด เราก็เห็นหน่อไม้ หน่อไม้สิหลายครับ เราก็จะเปลี่ยนแผนครับ เอาหน่อไม้ครับ บัดนี้ ครับ นี่ จักเอิ้นหน่อไม้หยังไงครับ นี่ หักเอาเลย นี่ครับ นี่ครับ หักครับ หัก เขาบอกว่าหน่อไม้นี่แกงแซ่บครับ เราจะไปลองไปแกงเบิ่งครับ ไปครับ ไป ครับ มาแต่หาเห็ดอยู่ข้างบนครับ ก็รู้สึกว่าบ่มีเห็ดครับ เห็นแต่หัวหน้าเผ่าเฮา ไปได้หมานบ่ หัวหน้าเผ่าหนักฟืนครับ เห็ดบ่ได้ ได้แต่ฟืน <laughs> ไปครับ เราจะลงหารถแล้วครับ เราจะไปสรุปผลงานของวันนี้ครับ ว่าเป็นจั่งใด ประสบการณ์ในการหาเห็ดครับ ไปครับ ไป ครับ ตอนนี้ทีมงานก็ออกมาเบิดแล้วครับ หัวหน้าเผ่าเฮาแบกกระสอบออกมาแล้วครับ บ่รู้ว่าได้หยัง เต็มกระตาครับ หนึ่งกระตา ครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปผลงานของทีมงานเฮาครับ ครับ มื้อนี้เฮาจบคลิปหาเห็ด
หาหน่อไม้
ด้วย
หน่อไม้โจด
ด้วยครับว่าพอได้แกงครับ
แบกนะบ่หาบ
รู้สึกว่าเฮาจะมาช้ากว่าหมู่ครับ 4-5 มื้อขึ้นหลังเห็ดออกหลายครับ แต่ทีมงานก็เอาหน่อไม้นำครับ มาทั้งทีต้องมีหยังติดไม้ติดมือเมือครับ ไปครับ รอเบิ่ง เราจะเบิ่งเห็ดครับ ได้คนละแกงครับ
หน่อโจดกระทายแน่นี่ หน่อโจด บ่เคยเห็นหน่อโจดอัน
หน่อไม้ก็เอาครับ เอาเบิด
หน่อไม้โจด เขาเรียกว่าหน่อไม้โจด แกงอร่อยกรอบๆ ด้วยนะคะ
โซ่แน่พี่เติ้ล โซ่แน่
โชว์ โชว์ นี่ปอกแล้ว อันนี้ปอกแล้ว นี่ นี่
ไปแต่บอก
ลืมลูกลืมผัวว่าไปแน่
ลืมบอก
เออ
นี่ สวยๆ เลยค่ะ
นี่ จบ
ออกก่อนยัง
เอา จบคลิปนี้ไปแค่นี้ครับ เย้
บ่มานปานใด